Guest เรียกว่าเป็นคุณครูแล้วกันที่มาช่วยดูแบบสเก็ตก็คือพี่ไอซ์
สวัสดีครับ ตอนเจอพี่ไอครั้งแรกค่ะก็คือแบบตื่นเต้นมากเพราะแบบพี่เขาเป็นคนเก่ง
จริงๆเราได้ติดตามพี่ไอซ์มาตลอดเพราะว่าพี่ไอซ์ก็เป็น The Winner จากซีซั่น1เนี่ยนะครับ
วันนี้พี่ไอซ์จากซีซั่น1ก็เข้ามาคุยถึงผ้ากาบบัวแล้วก็โจทย์ของวันนี้คือ streetwear
ผ้าชนิดนี้เราว่ามันมีความแบบทันสมัยมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือมันก็เหมาะกับโจทย์ที่เป็น streetwear ประมาณหนึ่งอยู่ที่การ mix วัสดุด้วยในมุมมองเราหยิบโน่นผสมนี่หยิบของวินเทจมาผสมกับอะไรอย่างเงี้ยการทำ streetwear จากผ้าไหมมันอาจจะยากแต่ว่ามันอาจจะต้องใส่เรื่องของรสนิยมของตัวเองเข้าไป
คือเหมือนเป็นไอดอลเรารู้สึกดีใจที่เขามาสอนอะไรเงี้ย
พี่ไอเนี่ยค่ะอาทิตย์นี้ได้ผ้าสีนี้
คือเราอยากทำ streetwear ที่มันดูเป็นในยุค 90 อะไรเงี้ยค่ะดูสนุกอะไรเงี้ยเขาก็ให้ความรู้ว่าแบบให้เราดูเรื่องความยาวความสั้นของเสื้อผ้า
พี่ว่าแม็กเป็นคนไม่มีเหตุผลในการออกแบบเลย
ก็โดนเละเลยแม็กก็โดน <laughs> เละเละตุ้มเป๊ะ
มีน้องมีเหตุผลน้องมีแรงบันดาลใจของน้องมาแต่ว่า
แรงบันดาลใจคือการสร้างมูลค่าให้เสื้อผ้าไม่ใช่การทำให้มูลค่าเสื้อผ้าหายไป
เขาก็อยากให้แม็กเปลี่ยนแบบไปเลยแต่แม็กก็แบบที่แม็กออกแบบมามันก็คือตัวแม็กอะมันก็คือแม็กก็กลั่นกรองออกมาดีที่สุดแล้ว
ไม่สวยไม่สวย ไม่สวยน้องมันก็สวยนะสวยพี่สวยแม็กคนละสวย สวยแม็กก็เหมือนที่แม็กแต่งตัวไงสวยแบบแม็ก
แม็กก็ยังเชื่อในว่าผลงานที่เราออกแบบหรือที่เราคิดมาเนี่ยแม็กคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแม็กก็ไม่ได้ปรับแบบอะไรมากมายอย่างที่เขาได้แนะนำ
ความมั่นใจก็เป็นสิ่งที่ดี
น้องมั่นใจ
แต่ความมั่นใจแบบบั้นหน้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
น้องมั่นใจ
ที่ผมเป็นห่วงสเก็ตก็จะมีกุ๊กไก่ครับ
เป็นห่วงของกุ๊กไก่
คือหนูว่าสเก็ตแบบสเก็ตมือแบบห่วยมากอ่ะ
แม็กหยิบเก้าอี้มาให้หน่อยต้องนั่งคุยกันยาวเลย
สเก็ตพี่ดูไม่รู้เรื่องเลย
ที่ดูตั้งแต่วีคที่แล้วกุ๊กไก่ดูเป็นคนที่อ่อนที่สุด
โหยมันขนาดนี้เลยเหรอ มันต้องรื้อสเก็ตเลยเหรอ มันต้องแก้สเก็ตเลยเหรออะไรเงี้ย ก็เวลาหนูทำงานให้ดูผลงานหนูดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดดูสเก็ตหนูคงแบบไม่รู้เรื่องอะ
คือเยอะไปหมดเลยเงี้ย ตีเกล็ดผู้แมวตัดต่อผ้า ผ้าตาข่าย พี่อ่านแล้วมันไม่เข้ากันสักอย่างเลย
นอยอะบางทีแบบเรากว่าจะคิดสเก็ตนี้ได้อะไรเงี้ย
มันไม่สวยแน่ๆ คิดว่ามันจะออกมาแล้วไม่รอด แต่ถ้าอยากทำก็ทำ พี่ไม่ห้าม พี่เป็นแค่คนแนะนำ
สงสารเขาว่าเขาร้องไห้อะ
กุ๊กไก่เหมือนยังประสบการณ์น้อยครับผมก็ค่อนข้างเป็นห่วง
เพราะน้องค่อนข้างที่จะเก็บไปคิดแล้วกดดันตัวเองมากเกินไป ไม่ได้แบบ เก็บไปคิดแล้วเอาไปแก้ไข คือเก็บแล้วกด
มันกดดันที่แบบเราจะเอาเทคนิคอะไรไปสู้เขาเงี้ยค่ะ รู้สึกแบบ บางทีมันหลาย ๆ อย่างมันรวดเร็วเกินในการคิดแบบระยะเวลาในการคิดแบบ ซึ่งหนูอาจจะ ทำไม่ได้ดีในระยะเวลาแค่นั้นนะคะ บางทีหนูก็ไม่อยากอยู่ อยากให้มีการตกรอบเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะเหมือนตอนเนี้ยเรายังไม่พร้อมอ่ะ
คือจริงๆอะดูข้างนอกมันอาจจะเหมือนเป็นสูทตัวสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็พี่โองพี่ฉัดก็ค่อนข้างน่ารักมาก คือพี่เขามีประสบการณ์เนี่ยเขาก็จะช่วยบอกเราได้ว่า พอไปเป็นการกระบวนการตัดเย็บจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันจะสามารถทำออกมาได้เหมือนที่เราคิดไหมอะไรเงี้ยพี่เขาก็ค่อนข้างจะมีคำแนะนำที่ดีให้เราครับ
week นี้ไม่สีแซ่บเหมือน week ที่แล้ว
น้องได้สีฟ้ารอบนี้มาน้องมาสายแบว
ก็คือมักดึงเอาลวดลายของกระเบื้องของวัดโพเนี่ยมาใช้ ก็เลยเอาทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็นเทคนิค เริ่มตั้งแต่การอัดผ้าเข้าไปกับนีโอพรีนเพื่อที่จะให้ผ้าเนี่ยมีความหนาแล้วก็สามารถ ทำเสื้อผ้าออกมาเป็นโครงต่างๆ ตามที่เราออกแบบไว้
อ่ะน้องชนะนะ
ต้องชนะนี่น้องก็ห่อร่างหาดีแล้ว
ก็วันนี้เป็นวันที่ fitting นะครับ
ของจูเลียยังไม่เสร็จเลย <laughs> มันก็น่าตื่นเต้นเพราะว่า week ที่แล้วของจูเลียก็แบบว่า มาช้า
ชุดที่ fitting วันนี้คือยังไม่มีอะไรเลยคือเหมือนแบบว่าได้มาแค่ตัวเสื้อแล้วตัวเสื้อก็ไม่ครบด้วยคือแบบมีแขนข้างเดียวแล้วก็แบบฝั่งเดียวอะไรเงี้ยก็เครียดอยู่ว่าถ้ามันไม่ทันจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
สวยมากเลยค่ะพี่ฉัตรก็คือแบบเห็นเราแบบ เกินคาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือข้างหลังเดี๋ยวจะติดเป็นฟอนต์คำเป็นตัวอักษรใหญ่ เขียนว่า judge me ไม่ว่ากรรมการจะว่ายังไงก็ตาม ครั้งนี้ก็อยากจะอธิบาย อย่างน้อยเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
เพราะถามว่า week นี้ที่ของชุดกุ๊กไก่สวยไหมสวย แต่ยังมีเรื่องของ range ของชุดอะไรเงี้ยมันสุ่มเสี่ยงเกินไปที่จะแบบกรรมการ จะว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็พยายามจะพัฒนาให้ดีขึ้น
ต่อลายสวยดีนะครับ ตรงดี
ถ้ามองในเรื่องของกลัวสีผ้ากลัวสีผ้าของแบงค์
week เนี้ยผมก็ค่อนข้างทำงานหนักแล้วก็คิดว่าชุดผมเนี่ยต้องชนะ week นี้ให้ได้ครับค่อนข้างพอใจเลยคราวนี้
พี่ทีน่าสนใจมากเพราะว่าผมเห็นชุดเขาแวบๆ
ของพิธีเขาก็ดูแบบ pattern ซับซ้อนดีอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังไม่เห็นว่าเป็นตัวว่าจะเป็นยังไง
สวยมากครับ พอใจมาก <laughs> ไม้เด็ดของผมแล้วครับผมคิดว่าเป็นการคิดอยากแยบยลมากกว่าผ้ากาบบัวคือทอยากคำว่าทอยากนี่แหละ เราต้องใช้ทุกส่วนให้มีเกิดประโยชน์ที่สุด week นี้ไม่กังวลครับเพราะว่าค่อนข้างน้อย item ไม่เหมือน week ที่แล้วเหมือน week นี้ผมทำไมผมแบบตัดต่อน้อยไม่เอา material อื่นมา match กับตัวผ้าไหมกาบบัวเลยเพราะอะไรครับเพราะกาบบัวสวยอยู่แล้ว โชว์ลายไหมเต็มที่ให้ได้ ทำยังไงให้ได้ให้คงความงามของไหมได้มากที่สุดแค่นี้แหละครับคือไม้เด็ดของผม
คือมันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ มันก็มีผิดพลาดที่เราคิดไว้ในหัว
มงลงหัวน้องแน่นอนวีคนี้น้องยัง happy มาก
เราน่าจะได้อันดับ ท้ายๆ
ในประเทศพม่านะครับก็มีผ้าชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นผ้าที่ถือว่าเป็นผ้าชั้นสูงสุดของประเทศพม่านั่นก็คือผ้าลุนตยาอาชิก ถือว่าเป็นผ้าที่ทอได้ยากที่สุดในบรรดา ผ้าทั้งหลายในกลุ่มภูมิภาคอาเซียนหรือในทวีปเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเทคนิคการทอผ้าลุนตยาอาชิกนั้นใช้เทคนิคที่เรียกกันว่าการเกาะหรือการล้วงเต็มตลอดทั้งผืนผ้า ผ้าลุนตยาอาชิกนั้นจะเป็นผ้าที่สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษชาวพม่านิยมนุ่งนะครับและก็จะนิยมทอด้วยเทคนิคการทอด้วยเส้นไหมเป็นหลักต่อมาในระยะหลังนะครับตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ลงมาเนี่ยมีการนำผ้าลุนตยาอาชิกมาเย็บให้มีลักษณะเป็นถุงทรงกระบอกอย่างที่ได้พบเห็นกันในท้องตลาดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับลักษณะของผ้าลุนตยาอาชิกนะครับที่เราจะดูกันได้ง่ายๆเลยเนี่ยนะครับก็คือการทอให้เป็นลวดลายคลื่นเราจะเห็นเป็นลวดลายคลื่นนะครับซ้อนกันเป็นเกลียวทอเป็นคลื่นซ้อนกันเป็นเกลียวนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ ลวดลายคลื่นเนี่ยนะครับจะมีการสลับสีคลื่นซ้อนกัน3ชั้น5ชั้นแล้วก็7ชั้นนะครับส่วนใหญ่สูงสุดที่เราพบก็จะนิยมทอแค่7ชั้นเปรียบเทียบได้กับเขาสัตตบริภัณฑ์ทั้ง7ชั้นที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ